ขำทำไมแฟนคลับขำ
ไม่ไม่หายเลย
ไม่หายเลย
จริงๆก็เด็กๆอะเข้าครับตอนแบบยังเรียนอยู่อะเข้าแต่พอทำงานแล้วไม่เคยเข้าเลยก็แค่เข้าไปถามว่าแม่มีอะไรกินบ้าง
อ๋อ คำถามทีเด็ดอ้อนแม่
พอนั้น ใช่ ครับประมาณนั้นเพราะแม่เป็นคนทำให้ให้ทานตลอดครับ
อืม ค่ะอ่ะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าทำอาหารเมนูง่ายๆสักหนึ่งอย่างตัวเองทำอะไรได้
ใช่
แบบง่ายสุดต้มมาม่าไม่ตอบนะ
ก็ทำได้หมดเอ่อ
ต้มมาม่าไม่เอา
โมมานี่ไม่ต้องพูดถึงว่ามันทำได้อยู่แล้วก็จะเป็นแบบพวกข้าวผัด เอ่อ ผัด หมูทอดกะเพราอะไรพวกนี้ได้หมดที่เป็น
อ๋อ อันนั้นก็เก่งแล้วนะ
ใช่ก็คือทำได้หมดแต่ว่าจะทำพวกแกงไม่เป็นที่แบบเป็นน้ำเป็นอะไรต้มๆที่ต้อง
ค่ะ ค่ะ
ใส่เครื่องพวกแกงส้มอะไรเงี้ยไม่ได้พวกนี้ไม่ได้ครับ
อ่าอ่า อะไรที่ซับซ้อนหน่อยทำไม่ได้
ใช่ครับ
ถ้าผัดเก่งอย่างนี้ วันนี้เนี่ยเมนูไฮไลท์อาหารเจของเราวันนี้เป็นเมนูข้าวห่อใบบัวนักพรต
อืม โอ้โหชื่อก็
นี่
ชื่อก็บุญมาก <laughs> เกี่ยวกับทำบุญเลย
แค่แค่พูดก็ได้บุญแล้ว
ใช่
โอเคค่ะ
ใช่ครับ
ถ้างั้น